สวัสดีค่ะ Guten Morgen วันนี้วันที่หนึ่งธันวา เป็น หิมะตก สวยงามมากค่ะ มองไปทางทางไหนก็มีแต่หิมะ นี่ถ่ายอยู่ข้างบนบ้านนะคะ นกก็บิน สวยมากเลย ถ่ายให้พี่น้องดู มาดูเด้อจ้า หิมะตกสวยงามมาก เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างไปถ่ายอีก หนาวมากเลยค่ะ รถเมล์ก็วิ่ง สวยมากค่ะ มาดูนะ สงสัยวันนี้จะจกตกทั้งวันค่ะ สวยงามมากเลย ตอนเช้าๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งกับแปดโมงแล้ว ก็ยังมืดครึ้มอยู่ เพราะมันหน้า winter หน้าหนาว มองไปขาวเหมือนน้ำบ้านเราเลย แต่มันเป็นหิมะ สวยมาก เดี๋ยวจะลงไปถ่ายข้างล่างให้พี่น้องดู ตอนนี้อยู่ข้างบนบ้านก่อน เช้าอยู่ โอ้อยากให้พี่น้องมาเห็นจังเลยค่ะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวก็ต้องมีรถมา ทำหิมะออกจากถนนอย่างนั้นถนนลื่น เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุได้ เนี่ยถ่ายไปก็ระวังไปด้วยนะคะเนี่ย เพราะว่ากลัวแมวกระโดด ลงหน้าต่าง สามีบอกว่าห้ามเปิดหน้าต่าง โอ้สวย สวยมากเลย นี่นี่เป็นคลิปที่สองหรือที่สามก็ไม่รู้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะพบกันใหม่ค่ะ น้องใหม่นะคะ อยากเป็นยูทูบเบอร์ ตอนนี้มันเป็นช่วงโควิด งานก็ได้ทำนิดเดียวแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆว่างก็เลย อยากถ่ายให้พี่น้องทางประเทศไทยดู ค่ะ แค่นี้นะคะ บายค่ะ